สวัสดีครับพบกับผมช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมารีวิวงาน BAD 1:6นะครับผมหลังจากที่ได้หายจากการรีวิวงาน BAD ไปนานพอสมควรเหมือนกันนะโอเควันนี้เราจะมารีวิวมิสเตอร์บีนนะครับผมชุบนะนี่นะ ก็ผมสั่งมาครบแล้วนะ ก็รอของนานอยู่นะครับผมก็ค่อยๆมาทีละอย่างนะโอเคเดี๋ยวเราไป bash กันเลยเนาะ ก็ผมเรามาเริ่มการ bash กันเลยเนาะก็นี่ก็น่าจะเป็นส่วนหัวนะ และนี่ก็เป็นกางเกงนะครับกับ เสื้อแล้วก็รองเท้านะ แล้วนี่ก็เป็น body นะฮะโอเค body นี้ผมสั่งมาจากกลุ่ม โมเดล1:6นะ โอเคเรามาแกะทีละอย่างกันเลย เริ่มจากหัวกันแล้วกันนะ ชึบนะฮะ นี่ก็เป็นหัวของมิสเตอร์บีนนะ นี่นะฮะ เป็นหัวของมิสเตอร์บีนนะครับผม ค่อนข้างเฟี้ยวอยู่นะ เท่อยู่นะครับผม ชึบนะฮะ นี่คือ body นะครับ body นี้ผมก็สั่งมาจากกลุ่มนะก็ไม่แพงนะครับตัวละ100 กว่าบาทเองนะ โอ้จุดขยับข้างๆโอเคอยู่นะ ใช้ได้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองเอาหัวมิสเตอร์บีนใส่เข้าไปดู ทำไมแน่นจังวะ เดี๋ยว โอเคครับผมก็ได้ถอดยางนะจากหัวนะครับใส่เข้าไปก่อนเนาะ เพื่อมันจะหักฮะเพราะว่ามันกดไม่ลงนะเมื่อกี้มันจะกดลงไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่น่าจะได้นะครับผมแน่นมากนะฮะ สงสัยจะต้องลองคว้านรูดูซะหน่อยเลยนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวลองยัดใหม่ดู จะได้ไหมรอบนี้ โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมนะ โอเคลองไปก่อน นะครับ หน่อยไหมรอบนี้ โอ้ ได้นะ ได้ครับ เข้าไปที่เรียบร้อย โอเคเลย แต่ว่าฝืดอยู่นะ โอเคครับเป็นอันที่เรียบร้อยนะถือว่าได้อยู่ รู้สึกว่าคอมันจะยาวๆผิดปกตินะ เดี๋ยวเรามาลองใส่เสื้อผ้าดูดีว่ามันจะเป็นยังไงครับ นะฮะนี่ก็เป็นเสื้อฮูดนะฮะ ต่อมาก็เป็นกางเกงนะ อันนี้ผมก็ ซื้อมาจากแอปส้มนะฮะ ใส่เข้าไปง่ายๆเลย ครับ ก็ไม่มีจอยมือแล้วก็จอยเท้ามาให้นะ body นี้นะครับ เราต้องมาแบชหาของเราเองนะเดี๋ยวผมไปหามือมาใส่กับ โอเคครับเราได้มือมาแล้ว ใส่เข้าไปนะ ได้ พอดี จอยหลุด พอดีครับ หยิบแค่ใส่พอดีอะ <laughs> ได้แม่งตลกที่หาย โอเคส่วนจอยเท้านะครับผมไม่มีนะจอยเท้า เดี๋ยวผมจะดัดแปลงนะครับ มันก็คือที่รอง จับปากกานะครับผม เอามาใส่ในเท้าเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม โอ้ได้อยู่นะ โอ้แตกเลย โอเค อีกข้างหนึ่งครับ ใส่ได้นะคุณผู้ชมก็จะงงครับว่าผมใส่อย่างนี้เราจะใส่ขายังไงนะครับซึ่งมันเท่นะครับผมได้ลองมากับหลายตัวแล้วนะตัวที่ไม่ได้ใส่จอยนะครับที่ขี้เกียจใส่จอยเท้านะแล้วก็ใส่เข้าไปในรองเท้าแบบนี้เลยนะครับ มันก็อยู่นะ ชิบนะครับ นี่ได้แล้วนะครับเป็นมิสเตอร์บีนนะ โอเคนะครับซึ่งงานโอเคอยู่นะ เดี๋ยวโอเคครับเรามารีวิวรายละเอียดกันเลยเนาะเริ่มจากใบหน้าเลยเนาะ ใบหน้าก็ทำออกมาได้เหมือนมากนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะ เป็น body แล้วก็โอ้เป็นหัวแล้วก็เสื้อผ้าก็กางเกงนะรองเท้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะ body นี้ผมซื้อตามกลุ่มนะครับผมไม่ได้ซื้อในแอปส้มนะ โอเคใบหน้าก็เหมือนนะ มีรอยคราบกะด้วยนะ <laughs> ตลกดีครับผมมิสเตอร์บีนนะ โอเคครับ ก็รายละเอียดของเสื้อผ้าก็ทำออกมาสมจริงนะฮะ ส่วนไอโซ่นี่ผมก็ดัดแปลงนะครับผม เอาเป็นสร้อยคอนะมาตัดใส่นะครับทำเป็นโซ่คล้องกางเกงนะซึ่งก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะครับ กางเกงรายละเอียดก็สมจริงครับ รองเท้าก็สมจริงนะครับ โอเคสำหรับรายละเอียดนะ เรามาดูจุดขยับกันดีกว่าส่วนหัวนะครับหมุนได้ครับ360องศาเลย ก้มนะ เงยนะครับหัวหลุด1:6มันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะมีแบบ ไม่ลงล็อกไม่อะไรมันบ้างนะตามภาษางาน1:6เนาะใส่ได้แล้ว โอเคนะ แล้วก็ส่วนแขนนะครับกางได้นะครับ เป็น1:6ทั่วไปเลยนะ ลำตัวก็งอได้แบบนี้นะครับ แอนได้แบบนี้นะครับ โอเคนะข้อศอกก็งอได้ปกติข้อมือหมุนได้นะครับ ขาก็ยกได้งอเข่าได้ปกตินะครับ นั่งสมาธิได้แบบเท่ แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะ ครับโอเคนะสำหรับจุดขยับครับผมก็ ถือว่าเป็นงานที่ดีนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะก็ไปจัดกันได้ครับ เป็นมิสเตอร์บีนนะ ก็ถือว่าเฟี้ยวนะครับผม อันนี้ผมก็ซื้อมาเท่าไหร่วะ ซื้อประมาณบาทเก่งก็100 บาท200 บาทเป็น500 บาทเป็น300 บาท200ก็ประมาณ500ก็ประมาณตีไปประมาณพันนะฮะพันนิดๆนะครับผม ก็ได้มิสเตอร์บีนมานั่งเท่ๆนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเอาโมเดลสาวๆมานั่งข้างนะ ชึบนะฮะก็นี่ก็เป็นสาวๆนะที่ผมรีวิวไว้หลายคลิปนะเป็นน้อง body ซิลิโคนนะครับผมแต่อันนี้ใส่ body อื่นแล้วนะ โอเคเราให้น้องมานั่งข้างๆนะชึบ ก็ตรงนี้มันจะเสียอย่างเดียวนั่งสมาธินั่งได้ความใช้สมาธิ มันมีไปข้อพับตรงขานะมันก็เลยจะทำให้นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะ ก็นี่ประมาณนี้ฮะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับผมก็เอามาเล่นตลกๆได้นะ ถือว่าเป็นนี่มองนมนะ <laughs> ทำหน้าตลกมากมิสเตอร์บีนนะครับถ้าใครสนใจก็จัดไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะให้มาดู1:6ชิวๆนะครับวันนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะคลิปต่อไปจะเป็นงานแบด1:6ตัวไหนก็รอติดตามชมกันไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรปิดท้ายไปด้วยคลิปภาพสวยๆใต้คลิปนะฮะหลังคลิปนะพูดผิดขออภัยด้วย ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็บ๊ายบายเฮยโยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ